สวัสดีครับ วันนี้อยู่61 Airport Link อยู่ชั้นล่างเลย ลมพิษขึ้นเต็มเลย ไปถามราคายาเขา 40 บาท แก้แพ้นะ ลมพิษขึ้น เต็มหมดเลย ไม่มีตังค์ซื้อยา <laughs> เลยผมเอานั้นนะแอลกอฮอล์ที่เขาวางไว้ตามจุดอะคัดกรองฉีดแม่งเลยฉีด มองหน้า พวกมองหน้าเลย เอาแอลกอฮอล์แบบเต็มที่อะ ที่หัวผมขึ้นใช่ไหมผมโปะเลยโปะแบบ ให้มันเย็นอะให้มันลดหน่อยก็ยังดี ไปถามราคายามาแล้ว40 บาทยากินนะ แต่ไม่มีเงินจะซื้อ มาเจอพวกใจดีอีก ให้ขนมกิน ก่อนออกเวรเนี่ยให้ขนมมั่งให้กล้วยปาท่องโก๋แล้วก็ ขนมเป็นพวกเนี้ย สับปะรดยัดไส้อะ เพื่อนร่วมงานก็ดี ใช้ได้เลย คิดถึงลูกอยากกลับบ้านแต่ยังไม่มีตังค์นะหาเงินก่อน ตะขุกตะขักหน่อย ส่วนที่ผมยืมใครมาเดี๋ยว ประมาณกลางเดือนจะใช้ให้หมดเลย 1,000-2,000 อะไรเงี้ยแต่หน่อยขอบคุณนะคนที่ให้ยืมเงินมา ช่วงนี้แย่หน่อยนะ รอน้องฟ้าได้เงินเดือนก่อนได้เงินเดือนเต็มที่ก่อนเอามันก็จะอะไรจะดีขึ้น
8พี่น้อง2861ทุกท่านทุกสถานีขอให้ทำงานโดยรอดปลอดภัย
โอเคครับ รับเวรผมจะมารับเวรก่อนไงสไตล์พวกก็ชอบไงยิ้มแล้วใครเห็นผมนี่ยิ้มเลยอะผมจะรับเวรก่อน โอเค เจอกันใหม่ คัน ดีนะผมทำงานอยู่ห้องแอร์ตลอดเลยไม่ค่อยขึ้นได้ลมพิษอะ เดี๋ยวลองถามแฟนนี่ว่ามีตังค์สัก40 บาทไหม ใครโอนมาให้หน่อย จะไปซื้อยาแก้แพ้ แต่ถ้ามันยุบก็ไม่ต้องกินเอาแอลกอฮอล์เนี่ยฉีดแม่งฉีดแบบโปะหัวแบบอย่างก็เยลเลยผมยังพวกมองเลยเอ๊ะโควิดอะไรขนาดนั้นวะอะไรเงี้ย อ๋อโอเคสวัสดีครับ บายเดี๋ยวเจอกัน EP หน้า เก็บไว้เป็นความทรงจำทุกอย่าง YouTube ไม่มีวันตาย ถ้าเราไม่อยู่บนโลกนี้แล้วอะใครอยากเห็นเรามันก็จะมาดูได้นะ แต่เฟซจะรับแค่บางคนเพราะเป็นแค่ส่วนตัว ไม่ให้ใครเห็นง่ายๆโอเคครับสวัสดีครับผม